ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare 3 และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้จะมาเล่นปืน Tec-9 นะครับแต่ต้องบอกก่อนคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกหรือเปล่าในช่องไม่แน่ใจนะครับที่เวลาเอาปืนใหม่มาเล่นผม จะไม่เอาไปลง rank นะครับก็คือปืนหานี่นะครับทำไมถึงไม่เอาไอ้ปืนกลวกนี่ไปลง rank นะครับผมบอกเลยว่าไอ้เหี้ยถ้าเจอแบบห้อง meta มันสู้ไม่ไหวเลยเว้ย บางจังหวะคือแบบโอ้โหมันใช่ปืนหรือเปล่าวะอันนี้คือปืนใช่ไหมเอาจริง Tec-9 อะครับพูดตรงๆเกมอื่นหรืออะไรอะเขาทำมาเป็นปืนพกถูกไหม มันควรจะเป็นปืนพกนะครับแต่ปืนหานี่ทำมาเป็น SMG ปืนหลักเลยในปืนชอกหลัก แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ Tec-9 มันควรจะลั่นไวๆถูกไหมครับแม่ก็ลั่นกลางๆ50 60ไอ้เหี้ยแต่แม่งลั่น30ลั่น28เนี่ยคือแบบ เอ้ยแค่เจอ DRH ลั่นขนาดนั้นมันก็ไม่ไหวแล้วอะนะครับก็ค่อนข้างจะ try hard ไปลองมาไม่รู้กี่เกมแล้วนะครับก็ รู้สึกว่าท้ายตารางพอสมควรนะครับถ้าผมไม่ได้ใช้ของฆ่าไม่ได้ใช้ระเบิดฆ่าเนี่ยผมแทบจะ kill ไม่ได้เลยนะครับบางทีเปิด scope เปิดเขา2นัดเนี่ยแรงไหมแรงจริงครับแต่ว่าบางจังหวะถ้าไม่โดนอกนะครับไปโดนแขนบ้างอะไรบ้างเบามากๆนะครับสำหรับปืนใหม่นะครับก็มาไขข้องใจกันแล้วเนาะว่าดีหรือไม่ดีนะครับก็ผมจะไม่พูดแล้วกันว่าดีหรือไม่ดีก็ดูเอาที่ว่าผมไม่เอาไปลง rank นะครับแค่นั้นดีกว่านะครับสำหรับปืนใหม่ Tec-9 เนาะ ตอนนี้ก็มีปืนใหม่อย่าง skin HVK นะครับนะก็ปืนนี้ผมว่าจะจัดนะครับเพราะผมยังไม่มี skin HVK เลย HVK ก็เป็นปืนที่ดีกระบอกหนึ่งนะครับแล้วก็ปืน Legend อันนี้ก็ค่อนข้างจะสวยๆด้วยนะครับก็ทรงแปลกๆตาดีนะครับก็ อยากได้อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ตัวละครผู้ชายก็ดูเท่ด้วยเนาะแบบแสกกลางอะไรตัดทรงคอมมาแสกกลางหล่อๆสาวชอบนะครับประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในการเล่นของปืน Tec-9 กันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมขอพูดเรื่องของแต่งก่อนนะครับ ของแต่งนะครับมันจะมีไม่กี่อย่างครับปืน Tec-9 เนี่ยมีจุดเด่นเยอะนะครับแต่มีข้อเสียที่มันแบบ มันยอมรับไม่ได้อยู่หลายข้อนะครับอย่างแรกเลยคือข้อดีของมันนะครับแม่นยำสูงมากครับขนาดมันแดงเถือกไปขนาดนี้ผมลดแม่นยำไปเพิ่มคล่องตัวขนาดนี้มันก็ยังอยู่ที่110นะครับแม่นยำสูงมากกระสุนตรงเป้ามากนะครับก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่าจะต้องโฟกัสเรื่องแม่นยำไหมไม่ต้องนะครับเรื่องแรงดีดก็ไม่ต้องโฟกัสนะครับเรื่องความคล่องตัวเนี่ยไปโฟกัสกับความคล่องตัวดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเราไม่ไวอะครับปืนเรามันลั่นไม่ไวอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่มีความคล่องตัวไปโยกสู้กับเขามันสู้ยากมากจริงๆครับถ้าไม่ใช่โหมดธรรมดายิงคนปกติทั่วไปเนี่ยผมแทบจะ เล่นลำบากนะครับไม่ได้ยิงไม่ได้นะแต่เล่นลำบากมากๆนะครับเมื่อเจอเกา 5.56 นะครับลั่น70นะครับเจอ Type 19ลั่น80กว่าเจอ Switchblade ลั่น80กว่าเจอ Fennec ลั่น100กว่าอย่างเงี้ยโอ้โห ยากจริงๆนะครับถ้าเราเจอ meta เนี่ยยากจริงๆนะครับแล้วถ้าฝั่งนู้นแม่งยิงลั่นด้วยโอ้โหแทบจะแบบ อยากจะโยนปืนทิ้งอ่ะพูดตรงๆนะครับผมยอมไปเอามีดไล่เหล่าเขายังดูจะมีอนาคตกว่านะครับสำหรับการลง rank นะครับเนาะแต่ถ้าใครแบบเล่นแล้วโอเคเล่นแล้ววิโกง meta พี่ผมก็ค่อนข้างบอกเลยว่า แล้วแต่มุมมองนะครับผมอาจจะกระจอกเองก็ได้นะครับไม่แน่ใจนะครับใครคิดเห็นแบบเดียวกันลองคอมเมนต์พูดคุยนะครับใครคิดเห็นต่างกันก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปืนใหม่กันเนาะประมาณนี้นะครับของแต่งผมใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ tec-9 โอเคไปดูไฮไลท์ที่เล่น tec-9 กันเลยนะครับเนาะโอเคไป เวลาใช้กังโฮแล้วรู้สึกผิวมากตอนนี้ ในเวลาเจอปืนลั่นไวๆเจอ Switchblade เจอโต้งๆซึ่งหน้าเนี่ยเราวัดยากครับ ดูดิยิงคือเกือบตายแต่ไม่ค่อยตายครับไม่ได้ว่าแค่ในโหมด ในแรงหรอก โหมดธรรมดาแม่งก็ยิงยากนะครับสำหรับปืนนี้เนาะค่อนข้างจะลำบากพอสมควรนะครับ ใจนี่แบบอยากจะหยิบปืน meta มางัดจริงๆนะครับเวลาโดนเขายิงเนาะแล้วบางทีแบบมันเวอร์ไปนะครับบางจังหวะ เนี่ยบางจังหวะมันควรจะยิงได้เนาะบางทีวางเป้าดีกว่าอะไรดีกว่ามันก็อะไร มันไม่ตายได้ไงวะ เมื่อกี้มันอัดตีนบอทเต็มๆเลยนะแต่ไม่ตายเฉย เนี่ยถ้าใช้ของค่าเนี่ยมันรู้สึกว่าสบายกว่าปืน Tec-9 มากๆนะครับ ด้วยความที่มันเป็น operator skill ด้วยแหละเอาจริงก็ปืนธรรมดาผมว่าปืนอะไรก็ได้ปืนตกไปตาถ้าก็บอกผมว่าเล่นง่ายกว่าไอ้ Tec-9 เยอะ ไม่ได้บูลลี่แต่มันเรื่องจริงนะครับ โอ้ลูสองโดนหัวแรงแหละก็โดนหัวก็แรงแต่ ในแรงอ่ะไอ้ที่ใครมันจะมาคมทุกหยดแบบโดนหัวล็อกหัวแบบกระโปงวะถามจริง ใช่ปะ <laughs> ผมก็อาจจะ มีอคติกับปืนนี้มากเกินไปก็ได้นะครับ แต่ปืนนี้มันได้อะถ้าได้ในจังหวะที่มันได้มันก็เล่นได้นะครับ แต่ในแรงมันไม่ได้มาวิ่งกันแบบโหมดธรรมดาอย่างเงี้ยครับในโหมดธรรมดานี่ดูเด็กๆไปเลยครับถ้าเล่นในแรงนะครับ แล้วกระสุนมันลั่นช้าครับ50 นัดนี่คือยิงจนหลับอะยิงจนลืมว่าเคยมีกระสุนมันก็ไม่หมดสักทีนะครับเพราะอะไรรู้ไหมมันลั่นช้าครับเติมกระสุนเยอะไปผมว่าเฉยๆอะสำหรับการอะไรกระสุนเกี่ยวกับเกมหานี่เอ้ยไม่ใช่เกี่ยวกับปืนนี้นะครับ เห็นปะขนาดเจอ Tec-9 กัน2คนยังยิงไม่ค่อยจะตายเลย แต่ hipfire แม่นนะครับปืนนี้ hipfire ยิงโอเคอยู่แต่ครับลั่นช้าด้วยนะครับมิติอย่างเดียวเลยคือลั่นช้าเกินนะมันเกินปืนปกติทั่วไป ขนาด50 นัดเนี่ยยิงอย่างกับโฮเกอร์100 นัด
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic,
คล่องตัวสูงมากครับ delay ก็น้อยปืนนี้คือดีทุกอย่างยกเว้นอัตราการลั่น ผมมองไม่ค่อยโอเคมากนะครับ เล่นได้ไหมเล่นได้เอาขำๆแต่ถ้าเล่นจริงจังอยากขึ้นแรงสบายๆง่ายๆคือแบบมันลำบากครับ แต่แรงจริงนะครับมันแรงทุกระยะแหละ โอ้ยบอทกระโดดยิงหัว โอ้ยบอทเป็นเก่งขึ้นป่าวะเกมเราเนี่ย บอทมันเก่งขึ้นเหรอวะมันกระโดดยิงหัวเลยอะ บอทเกมไหนก็ไม่สู้เกมนี้หรอครับ เฮียยิงรู้สึกยิงลำบากเหลือเกิน
Yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. Fake it till I make it.
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นปืนออโต้นี่คือแบบ3ตัวมาตรงหน้านี่คือแบบค่อนข้างจะหวานหมูเลย อันนี้เป็นหมูให้เขาหวานแทนอะไรวะนั่นน่ะ เอ้ยบอทมันยิงคมยังวะ น่ากลัวกว่าคนอีกมันล็อกเป้าหรือไม่ล็อกตัวเลยไอ้เหี้ยล็อกหัวบอทเกมเรานะครับใครอยากฝึกฝนนะครับฝึกโหมดธรรมดาครับ ไม่ได้จำเป็นว่าฝึกโหมดธรรมดาแล้วคุณจะไม่เก่งครับบอทเกมเหี้ยนี่ล็อกเป้านะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ โหมด hardpoint ธรรมดาเนาะก็เหมือนยิงเก็บ skin ยิงอะไรก็มายิงให้ดูเฉยๆว่าคุณผู้ชมเนี่ย พอจะโอเคไหมกับ Tec-9 นะครับถ้าดูคลิปผมแล้วเฮ้ย มันดูยิงดีนะมันดูยิงแรงนะใช่ครับมันก็ดูแรงแหละดูโอเคเลยนะครับแต่ลั่นแค่28 30อ่ะ20 30อ่ะคุณผู้ชม ผมอยากบอกว่าปืนที่ลั่นช้าๆใน meta ตอนนี้ก็ DRH นะ50 60 Manowar อ่ะ50 60นะครับ ผมพูดได้แค่นี้ดีกว่านะครับบางจังหวะมันก็ ดีแรงเฮ้ยดูว้าวดูอะไรแต่เราไม่ได้ว้าวเพราะความเก่งครับมันว้าวเพราะเป็นปืนใหม่นั่นแหละนะครับก็อยากให้ลองคิดกันดูนิดนึงนะครับแต่เอาไปลงแรงก็อยากลองเลยนะครับผมแนะนำนะครับแต่เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันดียังไงปรับยังไงแต่งยังไงนะครับส่วนผมเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกันผมขอไม่เอาไปลงแรงนะผมไปลงมาตาสองตานี่คือโอ้โห ต้องขอบคุณเพื่อนในทีมด้วยนะครับที่แบกผมมานะครับ เพราะว่าส่วนมากที่ผมคิวได้นะครับมันมาจากของจากระเบิดไอ้ระเบิดปลายัดตัวยัดอะไรนะครับก็ลำบากมากๆนะครับในการเล่นนะครับ ด้วยที่ว่า meta เราตอนนี้มันเน้นปืนที่แบบมันดีทุกด้านนะครับเช่น damage ความแรงการคุมง่ายนะครับลั่นไวกระสุนไวนะครับแล้วก็เรียกว่าอะไรกระสุนเยอะด้วยแล้วก็ลั่นไวอะไรต่างๆนานาคือมันทุก stat ที่ต้องใช้ในเกมครับแต่ละก็บอกใน meta มันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับปืนใหม่ถ้าจะ ทำมาหรืออัพเข้ามานะครับหรือจะมาขาย skin เอยอะไรก็ดีคุณก็ต้องเอาปืนดีๆมานะไม่งั้นปืนปกติคนก็ไม่ค่อยซื้อนะผมว่านะครับประมาณนั้นนะครับ ลองมาดูนะครับแนะนำไปลองกันดูนะสำหรับ tec-9 นะสำหรับนี้มีเพียงเท่านี้นะครับใครหาร้านเติมเกมแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ